คลิปนี้เรามาดูการเพิ่มสินค้าใน TikTok โดยผ่าน Seller Center ของ TikTok ตัวนี้นะครับ ก็ในหน้าจัดการของ TikTok Shop ขั้นตอนที่ 1 เราไปที่ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่การจัดการผลิตภัณฑ์ปึ๊บ ก็เลือกในส่วนเพิ่มสินค้าใหม่ตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วตรงข้อมูลตรงนี้ก็เป็นชื่อสินค้าของเรานะครับ ว่าเราจะขายอะไรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างผมจะเป็นการขาย หน้ากากอนามัยนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนหมวดหมู่ตรงนี้เราก็เลือกให้มันสอดคล้องกับสินค้าของเราที่เราจะขายนะครับ ตรงนี้ บางทีมันก็จะเลือกให้เราตามหัวข้อตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค เราก็ใช้ตรงนี้เลยนะครับ แบรนด์ตรงนี้ถ้าไม่มีแบรนด์ก็เลือกตรงนี้นะครับ ไม่มีแบรนด์ แต่ของผมนี่จะใส่เป็น พอดีมีแบรนด์ตรงนี้นะครับ โอเค เราเลือกตรงนี้ถ้าสินค้าของเราไม่มีแบรนด์ก็เลือก ไม่มีแบรนด์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่รูปเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ไปอัปโหลดรูปของเรานะครับ เราก็เลือกรูปของเราที่เราถ่ายไว้นะครับ ตรงนี้ โอเค เมื่อได้รูปเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนนี้ก็กรอกรายละเอียดของสินค้าของเรานะครับ ตรงนี้ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดไม่ต้องเยอะเหมือนของผมก็ได้นะครับ ตรงนี้พอดีผมใส่เยอะไปหน่อยตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนวิดีโอ ในที่นี้ผมจะข้ามไปนะครับ เพราะว่าผมไม่มีไฟล์ที่เป็นวิดีโอตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ เราก็จะข้ามไป ส่วนราคาขายปลีกตรงนี้ เราก็จะใส่ราคาของสินค้าของเรานะครับ แล้วก็ปริมาณหรือว่าสต็อกของเรา ตรงนี้ SKU นี่เราไม่ใช้นะครับ ข้ามไปก่อน น้ำหนักต่อชิ้น ใส่น้ำหนักสินค้าของเรานะครับ ตรงนี้ ขนาดของแพ็กเกจขนาดของสินค้าของเราตัวนี้ก็กรอกตามจริงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หน่วยเป็นเซนนะครับ ตรงนี้ ตัวเลือกในการจัดส่ง ผมก็จะเลือกเป็นค่าเริ่มต้นไว้ก่อนตรงนี้นะครับ การเก็บเงินปลายทางตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเอาเป็นเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเพื่อเผยแพร่นะครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วทาง TikTok Shop ก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบสินค้าของเราสักครู่นะครับ ตรงนี้ว่าสินค้าของเราเข้าเกณฑ์สามารถขายได้บน TikTok Shop หรือเปล่าตรงนี้นะครับ เราก็จะรอสักครู่ โอเค เสร็จเรียบร้อยสินค้าของเราก็จะปรากฏอยู่ในช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลองเข้าไปตรวจสอบสินค้าของเราที่เราลงไว้เมื่อกี้นะครับ ในแอป TikTok มือถือนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ เสร็จแล้วในตะกร้าสินค้าตรงนี้เนาะ ถ้าในแถบแรกตรงนี้จะเป็นคลิปของเรานะครับคลิปที่เราลงไว้นะครับตรงนี้ เราก็จะไปเลือกในส่วนของที่เป็นตะกร้าสินค้าของเราตรงนี้ เนาะ เสร็จแล้วโอเคสินค้าของเราที่เราลงไว้ก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการลงสินค้าขายใน แอป TikTok นะครับ โอเคกรณีสินค้าของเราที่มีหลากหลายสีเพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับผมก็จะมายกตัวอย่างในการจัดการในการแยกขายสินค้าแต่ละสีเพื่อให้สามารถเลือกซื้อสินค้าตามสีได้นะครับก็ไปที่การแก้ไขสินค้าของเราตรงนี้นะครับ ในส่วนข้อมูลการขายตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวแปรในการแยกชนิดของสินค้าของเรานะครับเพิ่มเติมตรงนี้อย่างเช่นตัวแปรของสินค้าตัวอย่างตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่มีหลากหลายสีนะครับตรงนี้ผมก็จะเปิดการใช้ตัวแปรตรงนี้นะครับ ชื่อตัวแปร สีแล้วกันนะครับตัวนี้ ปึ๊บ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใส่ชนิดของสีนะครับสีขาว เราอาจจะใส่รูปเข้าไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อระบุว่าเป็นสีขาวนะครับตัวนี้ สีดำ ตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นสีดำแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่รูปกำกับสีดำนะ ก็เพิ่มตัวเลือกเป็นสีฟ้า กรณีนี้ผมมี3สีแบบนี้นะครับ ขาวดำฟ้า ในส่วนของรายการตัวแปรตรงนี้เราก็ใส่ราคาของสินค้าของเราไปนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสต็อกนะครับ สีดำ สมมติว่าเรามีราคาเราลดสีดำเป็นราคา40 บาทตรงนี้นะครับ สีฟ้า45 บาท สต็อก 1,000 ชิ้น โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับในการใช้ตัวแปรของสินค้าของเรามี3ชนิดแบบนี้เนาะก็ จัดการในข้อมูลการขายตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็อัปเดตสินค้าของเราดู ปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็มาตรวจสอบสินค้าของเราในแอป TikTok ในมือถือนะครับ ตรงนี้ ตัวเลือกสินค้าโอเค มันก็จะมีอยู่ 3 เฉดแบบนี้นะครับ สีขาว 45 บาท สีดำ 40 บาท แล้วก็สีฟ้า 45 บาท ประมาณนี้นะครับ ในการเพิ่มตัวแปรของสินค้าเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้านะครับ ก็จะมีวิธีการประมาณนี้นะครับ